สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ห้านะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ถ้าเกิดท่านใดที่นะครับจับวินเลขตารางเนี่ยผมว่าน่าจะปังนะครับเมื่อวานเนี้ยน่าจะปังเนาะแต่ว่าสายเจาะเรามาดูกันว่ารอบไหนเข้าบ้างนะครับ ผมให้สี่กับหกไปนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ให้สี่กับหก ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผลที่ออกแปดสามสามหกศูนย์นะครับรอบแรกเนี่ยใครรูดที่หกนะครับเข้าไปที่หกศูนย์ตรงๆนะครับพี่ๆ ถ้าเกิดใครจับวินเลขตารางก็หกศูนย์เนาะนะครับผม ส่วนฮานอยพิเศษนะครับแปดศูนย์สองศูนย์ศูนย์นะครับในรอบนี้ถ้าเกิดใครจับวินเลขตารางนะครับเข้าไปที่ศูนย์สองตรงๆนะครับ เนี่ย ผมขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับพี่ๆ ส่วนนะครับฮานอยปกติเนาะสองสี่ศูนย์เจ็ดสี่นะครับพี่ๆในรอบนี้เด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะเด้งบนเด้งล่างถ้าเกิดใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สี่สิบตรงๆนะครับเน้นๆเนาะแล้วก็เข้าไปที่สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครจับวินเลขตารางแตกสามตัวนะครับพี่ๆเนาะ สองสี่ศูนย์นะครับผมนี่เลยเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่จับบินเมื่อวานเนี่ยผมว่าไม่ขาดทุนนะครับถือว่าปังๆนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนในรอบสุดท้ายนะครับผมผลที่ออก วี ไอ พี เนาะเจ็ดหกห้าหนึ่งของเราใครรูดที่หกนะครับเข้าไปที่หกหกนะครับพี่ๆเนาะก็มาสายรูดนะครับรอบสุดท้าย แนวทางเมื่อวานนี้ก็ประมาณนี้นะครับสลับเลขเด่นตารางนะครับใครมีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับ เลขตารางวันนี้นะครับผมได้เลขเก้า เลขสาม เลขห้า เลขแปด เลขสองนะครับแล้วก็เลขเจ็ด ส่วนนะครับสายวิ่งสายรูดวันนี้ผมให้ไปที่ วิ่งที่เก้านะครับ รูดที่แปดนะครับได้เลขพี่น้องนะครับผมได้เลขพี่น้องนะครับพี่ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดนะครับผม สามตัวผมให้ไปที่เก้า แปดสามนะครับ แปด เก้าสองนะครับผมแปดเก้าสามแปดเก้าสองเอ้ยเก้าแปดสามแปดเก้าสองนะครับพี่พี่ ในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เก้าสอง แปดสามนะครับแล้วก็ แปดห้า เก้าเจ็ดนะครับ ส่วนใครที่ชอบจับวินเลขตารางนะครับนี่เลยเนาะ นะครับ ก็แนวทางตัวเลขก็ประมาณนี้นะครับพี่สลับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ในคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาติดตามผมขอให้โชคดีทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใดที่ชอบจับวินเลขตารางแล้วก็สายเจาะด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับสวัสดีครับ